สวัสดีค่ะ คุณนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเยลลี่กระทาค่ะ
โอ้โห น้องเยลลี่กระทะเหรอคะเนี่ย วันนี้มาในรายการของครูนกเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันดีคะ
จะมารีวิวน้ำค่ะ
น้ำ อ๋อ หมายถึงนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลอดดูดน้ำนั่นเอง
ใช่
มันพิเศษก็ตรงที่เราสามารถต่อหลอดให้มันเป็นในรูปลักษณะ ต่างๆได้ นี
ใช่ค่ะ
่ ดูดพร้อมกันทีเดียว3แก้วได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มีนมเปรี้ยวนะคะ
ค่ะเอามาแกะกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ฉันแกะไม่เป็นนะแกะไม่เป็น
ช่วยแกะหน่อยอ่ะครับโอเค
แล้วถูกใจไปไหนเนี่ย
ถูกใจไปไหนคะเนี่ย
ไม่รู้อะค่ะ
แล้วชื่อเอา
น้องถูกใจมาแล้วค่ะ น้องถูกใจ
<laughs> เดี๋ยวเรามาแกะหลอดนะ
น้องใจถอดแล้วนะคะ
เนื่องจากว่ามันต้องสัมผัสอาหารแล้วก็ของกินเนาะเราก็ต้องเข้าปากแล้วก็ต้องเอาไป ทำอะไรก่อนคะ
ไปล้างค่ะ
เอาไปล้างค่ะเดี๋ยวแม่เอาไปล้างก่อนนะคะ ถอดไม้ก่อน
ค่ะระหว่างรอเราก็มารอกันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็มาเล่นแข่งกันนี่ก็เป็นไดโนเสาร์นะคะที่น้องถูกใจเอามาได้เมื่อกี้ สิ่งแบบนี้ ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย ประเทศหลังประไทยข้างใดนะสวนพระทานเดินลึงในป่าโล ตุมา
อ้าว ร้องเพลงอะไรอะลูก
ตุบ
อ้าวมา
ู
ผ่านตอนนี้ คุณนกเล็กก็ล้างหลอดมาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะของอะไรก็แล้วแต่ที่
ไอ้มีมดมีมดมีมดมี
อุ้ย มีมาได้ไงเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะคะของที่จะต้องสัมผัสอาหารเนี่ยเราก็ควรที่จะล้างก่อนนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาทดลองต่อกันเลยดีกว่า
คุณแม่ขอใจช่วยต่อค่ะ
เอาจะต่อแบบไหนดี
แบบนี้
อย่างนี้ละกันโอเค เอาอย่างนี้ละกันถูกใจ อย่างนี้แล้วกันเนาะได้ไหม โอเคอ่ะเราก็ต่อเสร็จแล้วนะคะ
ถ้าแบบนี้มันก็ดูเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
มาแก้วมาแก้วมา
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราแกะถือแก้วนะใช้แก้วอ่ะถูกใจนี่หนูถือไว้ก่อนลูก
ตก
เมื่อกี้เราแบบทางไหนนะนี่ อย่างนี้เลยลูกถูกใจ
คุณแม่ค่ะจะอยากดูอันนี้ ปากกระเป๋าที่ฉุกกันก่อนคนหน่อยฉัน
อ่ะถูกใจดูดอย่างนี้ก็ได้ลูกอ่ะ สูงไปไหม
มาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้ว ได้แล้วลูก
ได้แล้วแสนอร่อยอร่อยมาก
เอ๊ะแม่เห็นมันมีฟองอากาศแสดงว่ามันหนัก แม่กินไง
พอได้แล้วแบ่งคนอื่นให้กินมั่ง
อ๋อจ้าแม่ขอโทษ <laughs> ดูดเพลินดูดเพลิน อร่อยไหมลูก
ฉันชื่นรื่นลมใจ ชื่นจัง
แสนสดชื่นอะไรนะลูก
ฉันสดชื่นรื่นดมใจ
โอ้เหรอจ๊ะ ถูกใจทายซิแก้วไหนหมดก่อน แก้วนี้ แก้วนี้ปริมาณมันลด ก่อน
แม่ทายซิว่าแก้วไหนมันหมดก่อน
แม่ทายว่าแก้วนี้ เพราะเนื่องจากว่าระยะทางของแก้วเนี้ยมันใกล้กว่า ใช่ไหมลูกส่วนสองแก้วเนี้ย มันระยะทางมันไกลกว่า
โอ้
คือแบบ ถ้าหลอดมันยาวอะค่ะมันต้องใช้แรงดูดมากกว่าปกติ เนาะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
กว่ามันจะดูดขึ้น เนี่ย มันเหมือนแบบต้องใช้ พลังในการดูดมากขึ้นมันแบบทำให้รู้สึกเหมือนเจ็บเพดานปากอะนะคะ มันต้องออกแรงดูดมากๆเลย นะ เอาละลูกโอเค มา ก็เอาไว้เล่นสนุกสนุกขำๆนะคะ หรือจะต่อให้สั้นกว่านี้ก็ได้นะคะจะได้ไม่เปลืองแรงดูดมากเนาะแต่ถ้าเกิดว่ายาวขนาดนี้มันเปลืองแรงดูดมากมันก็เจ็บเพดานปากด้วยเพราะมันต้องใช้แรงในการดูดมากนะคะ โอเควันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กและน้องถูกใจได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ ถูกใจลาแล้วลูก ลาสิลูก ลา <laughs>
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดปุ่มสีแดง YouTube น้องใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม อะไรนะกุ้งกิ้งนะหัวใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบา
อันนี้ชื่ออะไรนะลูก
ย ชื่อเยลลี่คอมสวยกระทา
ฮะ
ชื่อเยลลี่คอมสวยกระทา
เยลลี่คนสวยกระทา <laughs> เหรอเมื่อกี้แม่จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร
ไม่ใช่ เมื่อกี้แม่บอกผิด เยลลี่คอมสวยกระทา
เยลลี่คอมสวยกระทา
ใช่
โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ